ผู้จัดการทั่วไปแมคโครสาขานครสวรรค์
หากผู้ใหญ่ได้รับสารตะกั่วมากเกินไปจะทำให้สมองทำงานบกพร่องและสติปัญญาเสื่อมถอย แต่ถ้าเด็กได้รับสารตะกั่วมากเกินไปจะทำให้สมองไม่พัฒนาร่างกายไม่เจริญเติบโต และระบบการรับฟังบกพร่อง ดังนั้นหลายๆประเทศจึงให้ความสำคัญกับการกำหนดการใช้ตะกั่วในการผลิตสินค้าอุป
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งทุบได้เลยค่ะอ่า ได้เรื่อยๆทำลายให้พังไปเลยนะคะกับหม้อเก่าๆที่บอกว่ามีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่กันนั่นเองนั่นเองนะคะอ่าสวยงามแล้วนะคะ แต่ว่าหม้อของเรานะคะที่บอกว่าอ่าจากหม้อก๋วยเตี๋ยวเก่าๆที่มีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่ อ่า เดี๋ยวถ่ายภาพ หนึ่งฟันธงเลยค่ะอ่าแมคโครทำลายหม้อได้เลยค่ะ อ่า ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะให้เกิดเป็นประกายไร้สารตะกั่วขึ้นมา จากชื่อที่ตั้งนะคะของของสำนักงานเรายัง เคยนะคะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ปลอดภัยนะคะ คูปองนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะร่วมรับประทานก๋วยเตี๋ยวกับเราก่อน
พี่มีใครคืนมาไปติดหม้อที่ที่